คุณเอ๋ยโอ้โหแล้วดูตึกนั่นสินะ ใหญ่โตเดี๋ยวสร้างกี่ปีกว่าจะเสร็จฮะสร้างสูงเทียดฟ้ามีกี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 4 5 9 10
ลุง
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
ยืนนับตึก
ฮะยืนนับตึกก็
เอ้า
ลุง
อะไร
มายืนนับตึกได้ยังไงเนี่ย
ทำไมเล่า
รู้ไหมยืนนับตึกในกรุงเทพมาเสียตังค์
เฮ้ยจะบ้าเหรอจะนับตึกแค่นี้จะมาเสียตังค์ได้ไง
เอาตึกเขาสร้างแต่ราคาเท่าไหร่ลุงมายืนนับฟรีๆอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
เอ็งปัญญาอ่อนไรหนูไม่เกี่ยวหรอกนับตึกแค่นี้
หวังดียังไม่เชื่อจะไปแจ้งตำรวจ
เฮ้ยเดี๋ยว จริงหรือเปล่า
ก็จริงนะนี่เอานับตึกก็มาเสียตังค์แล้วลุงนับไปกี่ชั้นแล้วน่ะ
ลุงนับไป10 ชั้น
10 ชั้นก็ชั้นละ10 บาท
10 บาท
10 ชั้นก็100 เออ
100 เอาอย่าไปบอกใครเขานะ ไอเนี่ยมันโง่จริงๆฉันนับไปทั้ง40 ชั้น ไม่รู้เรื่อง
โอ้ นี่ลุงมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสุพรรณ
มาจากสุพรรณเขามาทำอะไรในกรุงเทพครับ
ก็มาหาอะไรดูนิดหน่อยในกรุงเทพ
อ๋อเปิดหูเปิดตา
อ่ะฮะ
โอ้อย่างนั้นทางนี้ครับ
อะไร
ลุงมานี่ทางนี้นี่ไงครับถ้าอยากดูอะไรแล้วก็ตรงนี้คือโรงละครบอร์ดเวย์ครับ
เฮ้ยบอดเวรที่เพิงร้านขายก๋วยเตี๋ยว
บอร์ดเวย์อยากดูหรือเปล่าฮะ
อยากดู
เชิญนั่งเลยครับ
เอาสิ
ละครบอร์ดเวย์ของเราวันนี้สนุกสนานมากมายเลยครับ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงครับ
เฮ้ย
มาชมภาพยนตร์ของเราเรื่องแรกครับในเรื่องพี่มากพระโขนง
โอ้โห พี่มากพระโขนง
ว่าฉันเป็นคนอย่างนี้ ว่าฉันเป็นคนไม่ดี
มันแล้ว
ว่าเธอฉันจะดี รู้ว่าฉันนั้นดูไม่ดีฉันคิดอะไรรู้ว่าใจ ได้ทำไหม ฮะ ให้ดูลุงมันเต้นทำไมเนี่ยไม่ใช่แดนเซอร์
คือมันเล้าใจ
ดูอย่างเดียวอย่ามายุ่งกับละครของสิครับนั่งลง
ไอ้นี่พูด
นี่พระเอกมาแล้วนู่น
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีเนอะ
ผมชื่อมากครับ
ว่าพระเอก
ถ้าเกิดจะออกเสียงให้ถูกจริงๆเนี่ยต้องออกเสียงว่ามา
บอก
แม่
เรียกยากไปนู่น
และลุงชื่ออะไรครับ
บุญส่ง
ลุงเป็นลูกครึ่งเหรอครับ
ลุงอะลุงเป็นลูกครึ่งสุพรรณ
อะไรติดคอ
ไม่มีอะไรลุงเขาเองเล็ก
ผมชื่อมากครับ มีพี่16 คน บ้านอยู่พระโขนงเป็นทหารมา2 ปีแล้วตอนนี้ปลดประจำการ จะกลับบ้านไปหาพี่ที่พระโขนงลาครับ
โชคดีเอาแล้วไอ้นี่ไม่รู้กลับไปจะโดนพี่ลอกตายเลยพวกเรา
ผ่านไปครับจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนง
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้หนู
อะไรครับ
ใจเย็นๆลูก
ทำไมอ่ะ
หมายถึงว่าจบชาตินี้พบชาติต่อไป
ไม่หมายถึงว่าเรื่องมันจบแล้วครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะฉายเรื่องต่อไปแล้วครับ
เอ็งปัญญาอ่อนแล้วแล้วแม่นาคไปไหนแม่นาคออกมายืนอุ้มลูกและเอามือมาล้วงมะนาวจกมากว่า
เอาอะไรเขาลุงเยอะไปแล้วครับไม่มีมโนมนาคหรอกเรื่องมันจบแล้ว
มันจะจบได้ยังไงอะ
ดูเรื่องอะไรครับ
พี่มากพระโขนง
พระเอกชื่ออะไร
มาก
มีพี่กี่คน
16 คน
มันจะไปไหน
พระโขนง
รวมกัน
พี่มากพระโขนง
ก็จบแล้วไงเนี่ยนั่งนะครับ
จบง่ายจังวะ
ชมเรื่องต่อไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เรื่องนี้ยังไม่ทีเรื่องสองมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยชมเรื่องที่สองเลยดีกว่าครับในเรื่องคู่กรรม
โอ้โหนัดเด็ก
ณสถานีบางกอกน้อย
แม่ รูปร่างเขาท่าไปพวกเรา เป็นพระเอกล่ะ
หัวส้ม
พระเอกบ้าอะไรคิ้วหน้าไปทางรถไฟขนาดนี้ ชื่ออะไร
ตัวบนเนี้ย
สำเนียงแปลกๆบ้านอยู่ไหน
เยาวราช
เฮ้ย ตัวรีบ้าอยู่เยาวราช
แม่ขายเกาลักอยู่นั่นเลย เฮ้ยโอ้โมแต่ชวนคุย
ทำไม
ได้เวลาต้องไปแล้ว
โอ้ยไปสร้างทางรถไฟ
ซื้อกับข้าว
นะ ซื้อกับข้าวให้ใคร
อีแป๋วมันอยากกินชะอมแยงนี้
โอ้ยไอ้หนูอีแป้วเป็นใครอะลูก
อ้าวเมียโคโบริครับ
เมียของบุรี
ครับ
อังสุมาลินอ้อชื่อเล่นเขาชื่ออีแป้ว เอาเล่นไปลุกเล่นไปสนุกเว้ย
ไหลมาก็ตองแยงเลยร้านก็ปิดหมดแล้วซื้อที่ไหนแล้วเนี่ย
และในขณะเดียวกันนั่นเองสิ่งที่คนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เอาเลย
และแล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น
แล้วก็ เสียงวอจะระเบิดอย่างแน่นอน
แม่ค้ามาแล้วค่ะ
โอ้ แม่ค้ามายังไงอยู่ลูกไป
แม่ค้าค่ะแม่ค้าแม่ค้าค่ะ แม่ค้า3 โล 10
สรุปจะขายแม่ค้าหรือขายอะไร
ขายของค่ะ
แล้วมีอะไรมาขายบ้าง
มีเยอะเลยค่ะคือจะเป็นมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโย
หนังดีเลยเอาชัยโยกับหัวหิ้วมาอย่างละถุง
ไม่มีชัยโยหัวหิ้วอ่ะ
เอ้าแล้วจะร้องทำไมอ่ะ
อยากร้องอ่ะเพราะกูสวย
โอ้ยแล้วมีอะไรมาขาย
มีผักค่ะ
มีอะไรบ้าง
ชะอำ
ชะอม
นั่นแหละชะอม
เอามา1 กรัม
เอาไป ไปแล้ว
ไปยศ
เอาแล้วมันต้องรู้แน่ๆเลยว่าไอ้นี่เป็นคนขโมยน้ำมัน
รองเท้าสวยมาก
ตาถึง
เกี่ยวอะไรกับรองเท้าวะนะ
ซื้อต่อได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอกขายจะผักไม่ขายรองเท้า
เฮ้ยแป๋วมันอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อยากได้เหรอ
นะ
คู่ละ200นะ
คู่ละ200อ่ะเอามาข้างหนึ่ง
เอาไปข้างเดียวอ่ะ
ใส่ให้มันพังไปข้างๆไป
ขายเป็นคู่ไม่ขายอ่ะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเอาคู่ก็คู่มา
เรื่องมากจังเลยเนี่ย
โอ้เว้ย
ได้แล้วรองเท้าหนึ่งคู่ชะอมอีกหนึ่งก้า ไปแล้วเดี๋ยวพี่เต๋ามังรอนะ
จ้า
bye bye
เฮ้ยโชคดีโน่โชคดี
ผ่านไปครับจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม
เฮ้ย เอาอีกแล้วมันจะจบได้ไงไอ้หนูเครื่องบินลุงนะลูกเครื่องบินบินมาทิ้งระเบิดที่ท่านี้บางกอกน้อยปังปังปัง
อะไรของลุงเครื่องบินที่ไหนจบแล้วครับ
มันจะจบได้ยังไง
เมื่อกี้พระเอกซื้ออะไร
ชะอม
ซื้อเท่าไหร่
หนึ่งกำ
แล้วซื้ออะไรอีก
รองเท้าหนึ่งคู่
รวมกัน
กำคู่
ฮะ ลุงจะฉีกสิครับ
มาฉีกยังไงล่ะมาซื้อชะอมก่อนลุงเห็น
อย่าลันเรื่องสิครับลุงคู่กันนั่งดูชมเรื่องต่อไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะ
ไอ้ซ่องเรื่องเนี่ยไม่เคลียร์เรื่องสร้างมาเยอะหรอก
โอ้ ชมเรื่องนี้ดีกว่าครับโศกเศร้าคำน้ำตากับภาพยนตร์เรื่อง แก้วลืมรัก พบกับสาวน้อยผู้อาภัพรักครับท่าน เธอถูกแฟนทิ้งทนทุกข์ทรมาน
ฉันรู้เธอรอฉัน รอฟังคำนั้นสักวัน ฉันรู้ฉันมันนั้น ดึงดันไม่ยอมพูดจาฉันแค่คิดยังไม่ถึงเวลา ได้ยินไหม ได้ยินไหมโปรดฟังกับฉันนะเธอ ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วแหกปากแหกคอขนาดนี้ นั่งลงได้แล้ว โอ้โหแม่คุณตะบี้ตะบันร้องเข้าไปได้ มาทำเป็นร้องฮะ หนู ชื่อแก้วใช่ไหม
น้ารู้ได้ไง
เห็นเขาประกาศอยู่ โอ้โห มีลังมาด้วย ไอ้หนูเล่นเรื่องอะไรนะลูก
แก้วลืมลัง
โอ้โหเอาละสนุกยาวคืนนี้ยาว เล่นไปเลยลูกเล่นไปเลย
ชีวิตแก้วอาภัพ แก้วเป็นเด็กโตจว
เดี๋ยวอะไรตจว
ต่างจังหวัด
อ๋อตั้งจังหวะ
แก้วต้องขึ้นรถบขส.มาลงที่ตลมช.
เดี๋ยวอะไรบขสตลมช
บริษัทขนส่งมาลงที่ตลาดหมอชิด
อ๋อ
แล้วแก้วก็ต้องไปพักที่รอ
โรงแรม
ริมรั้วโรงเรียน
อ้าว หนู ไม่ไปนอนโรงแรมนะลูก
แก้วไม่มีเงิน
โอ้โห น่าสงสาร
แฟนแก้วเขาทิ้งแก้วไป แก้วจะอยู่ยังไง แก้วต้องไปตามหาเขา ลาละ
เดี๋ยว แก้วจะไปไหน
ไปหาแฟน
โอ้โห เอาหลังไปด้วย หนูวันนี้ยาวลูกยาว
แก้วจะทำยังไง แก้วไปไหนไม่ได้ ก็ใช่สิ แก้วก็แค่ดอกไม้ดอกหนึ่ง พอเขาได้แก้วเขาก็เขี่ยแก้วทิ้งไป
ไม่ต้องรีบไอ้หนูอยู่กันอีกนาน
แก้วจะทำยังไง
ตกใจ
แก้วไปไหนต่อไม่ได้
จะไปได้ยังไงอยู่เป็นเพื่อนลุงก่อน
ถ้าจะทำแบบนี้ แก้วขอจบกันที แก้วจะไม่สน
อีลูก เอ็งจะไปไหนก็ได้แต่เอ็งต้องเอาลังไปด้วย ไว้ลูก เอาละเอาละ
ลุงครับผมว่าไอ้เรื่องนี้มันเศร้าเกินไปมาดูเรื่องใหม่ดีกว่าครับโหดเร็วดี
เฮ้ยไม่ดูไม่ดู
ภาพยนตร์จีนครับจริงกันทั้งเรื่อง
เฮ้ยไม่เอาลุงไม่ชอบลุงชอบเรื่องแก้วลืมรังลุงอยากร้องไห้ให้น้ำตาไหลไปสายเลือด
โอ้โหโหดเร็วดีดีกว่าครับ
ไอ้ลูกโหดเร็วดีเอ็งจะใช่ก็ใช่แต่ลุงไม่ดู
ไม่ดูถ้าดูฉายเลยนะครับมาพบกับภาพยนตร์จีนในเรื่องโหดเร็วดีณนครเซี่ยงไฮ้ภัตตาคารหรูแห่งหนึ่ง มาพบกับแก๊งของอาเฉินซึ่งตามล่าศัตรูตัวฉกาจครับคืออาฉี
เฮ้ยอาเจงว่าไงอาซ่งเจ้านายสั่งมาว่าไงอ่ะรู้จ้ารู้เลยอ่ะ
เดี๋ยว จะไปไหนแล้วลูกนั่งลงก่อนแม่เอาอีกแล้วชี้ลืมจริงๆของเราถือไว้ ยกกอดไปเลยลูกกอดไปแน่นๆ
ที่เจอไอ้ฉี่เมื่อไหร่จัดการเลยจ้าหวาต้อมแล้วมันอยู่ไหนมันอยู่นี่ได้ไง
ในเมื่อเขาเจอศัตรูตัวฉกาจครับเขาจึงจัดการกับอาชีทันทีเฮ้ยดูเลย ผ่านไปครับกับภาพยนตร์เรื่องโหดเร็วดี
เฮ้ยไอ้ลูก
อะไรอ่ะ
โอ้โหถึงมาแซ่เดี๋ยวก่อน
อะไรฮะ
นั่งจบแล้วเหรอ
เอาจบแล้วครับโหดเร็วดี
เอาเนี่ยช้าเหลือไอ้ลูกเอาไป500
เอาทำไมอ่ะ
ใช่ไหมอีกครับ
โอ้ยลุงเราไปดูนะฮะแก้วลืมลัง
ไม่ต้องดูแก้วนี่ลืมลังไว้นี่นะ เอาเรื่องนี้เลย
โหดเร็วดีโอ้แต่ถ้าฉายใหม่ต้องภาค2นะครับ
ภาค2ไม่เป็นไรพ่อนักแสดงชุดเก่าทั้งหมด โดยเฉพาะไอ้ตัวสุดท้าย
ยังไง
ที่มันออกมาซัดตั้งลุงเสียงดังปักไอ้เนี่ยออกมาคนแรกเลย
ได้ครับชมภาพยนตร์ในเรื่องโหดเร็วดีภาค2ณเกาะฮ่องกง และแล้วแก๊งของอา จึงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย อาต้อง ว่าไงอาติง ไอ้ฉีมันไม่เข็ดว่ะ ต้องทำยังไงต่อ รู้จ้า รู้เลยอ่ะ มันอยู่นี่แล้วนะ
ในเมื่อเขาเจอศัตรูเขา เขาจึงใจกล้ากล้าชี้ทันที
จบไปแล้วครับ ในผลภาพยนตร์เรื่องโหดปิดบัญชี เป็นไง รู้ดีนะ รู้ใช่ รู้เลย โอ้ย แม่ ย่อง ย่อง จะไปไหน แม่
แก้วมาเอาลัง
เอาไปไหน
หนูต้องนอนในลัง
ฮะ คนที่ไหนนอนในลัง
ผ่านนะครับ จากทีมงานอิสระโกแดง
ขอเชิญนักแสดงครับทุกคนครับ นักแสดงมายืนฝั่งนี้ครับ นักแสดงทุกคนเลยครับ จงอย่ารอคอยการเปลี่ยนแปลง แต่จงร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมัน ขอบคุณครับ
ทำตะระรำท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 ำ เต็มคาราเบลจริงๆ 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 ครั้งเดียว พร้อม สาม สี่ มันแน่อยู่แล้ว มันแน่อยู่แล้ว โอ้ กำนันหนึ่งครั้ง นั่งลง